เป็นจังหวะกันบ้างแล้วกันในค่ำคืนนี้ครับ
เอ้าดูสินั่นพระจันทร์สวยดุจดุจวันเพ็ญและสวยดุจงามตาที่กลางจันทร์นั้นโบราณว่ายายกับตาทำนาสองคน
ยายกับตาทำนาสองคน
ตัวของพี่ไม่คนละญาติขาดมิ่งมิตรชิดเนตรกมลถ้ามีน้องเห็นใจสักคนมีหรือจนแล้วก็เพียงน้ำใจมีหรือจนแล้วก็เพียงน้ำใจ โอ้ดอกเออโอ้ดอกสว่างรักใจแทบขาดดวงใจรักใจแทบขาดดวงใจที่ไม่ไปจากน้องจะอยู่คู่แก่เท่าไม่เท่ายอดพอพอน้องรับรองว่ารักพี่เท่านี้ก็พอเท่านี้ก็พอความรักพี่นั้นไม่มีล้นหรอกเอ้าบอกตามตรงและคิ้วโก่งจงรอคนอย่างพี่ไม่มีเดือนหอรอรักพี่ก็เพียงหัวใจรอรักพี่ก็เพียงหัวใจ
เข้าสู่ในรอบพิเศษด้วยแล้วกันนะครับผมในรอบแก้บนนะจ๊ะเรียงเรียกจากหนุ่มไทย
ยามเมื่ออยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ไหว อยากจะผูกคอตายที่บนยอดไม้วันละหลายหลายครั้ง ตั้งแต่พี่ไปรบพบเธอครั้งนู้นมันถูกมนต์คลังกลับมานอนละเมอเพ้อจะจนจิตผวังคิดถึงความหลังครั้งเมื่อเข้าลงกัน อยู่ที่แดนแฟนแห่งเวียดนาม ตั้งแต่จากเวียดนามมาถึงเมืองไทยพี่หายพอง ละทมตมตรอมคิดถึงโชมโยงทุกชั่วโมงยาม พี่ต้องทนเงียบเหงาทั้งเย็นและเช้าจนจิตว่ากวามวันทั้งวันทั้งคืนยามจะนอนอาวรณ์เพื่อครวญถึงแม่สาวเวียดนาม คนงามของทหารหนุ่มไทย หากได้เธอมาเคียงรวมหมอนนอนเตียงพี่คงสุขโส เธอพี่จะหัวโตพอโศกเพราะน้องก็ไม่หวั่นไหว จะประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันไม่ห่างไปไหน วันทั้งวันทั้งคืนพี่ไม่ยอมให้เนื้อหอมต้องพัดพากจาก ไป ขอเพียงให้อยู่ไกลเธอ
เข้าสู่ในรอบที่แปดทำบุญร่วมชาติครับ
อาก่อนเราเพียงผู้เพียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนและไม่สนใจ ใส่บาตรรวมขัน อาชาติเราสองเราสองจึงต้องโศกสัน รักกันต่อกันไม่ได้กันบุญเรานั้นมี ที่จะทำบุญไว้ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า อาชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจ๋าคนดี น้องจ๋า น้องจ๋าต้องได้มานี่ ขอหอมตามพี่เถิดคนดีก่อนที่พี่จะจากไป พี่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่บวชอุทิศตนโกรนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนา ถ้าพี่พังไป บุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้อย่าได้อาวร พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโลดเจ้า ถ้าหากลงเยาใส่ข้าวและพี่ก็จะไปพอ อาที่วันนี้ บุญ ไม่ถึงบางอ ขอลางามงอนด้วยอาวรแมวรักตอนที่ออก ยา อ๋ออีกหนึ่งเพลง
เข้าสู่ในรอบที่เก้าแล้วกันนะฮะในรอบ ลูกวันตาละน้องเอ๋ยพี่มานั่งน้องตา น้องอายุสามสิบ สามสิบดูสิยังสวย ยังติยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยข้าวปังละข้าวดังอมวย ยิ้มอย่างหวานเสียด้วยป้าป่วยยังนอนตาแป้ว ว่าโทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วอาสามสิบยังแจ๋วแจ๋วจนหน้าดี โอ้แม่มาทอเรือตันละน้อง มาบ้านเก่าตอนสาย น้องแม่แก้มสอง สามสิบอยู่กินยังสวย ขอบคุณครับ
ครับเอ่อก็จบไปนะครับเอ่อเก้ารอบที่ท่านเจ้าภาพได้บนบานศาลกล่าวไว้นะครับ
ครับผม
ก็ขอให้ตัดสินขาดขาดสินบนไปนะครับเอ่อสำหรับ คืนนี้ครับที่ท่านเจ้าภาพบนบานศาลกล่าวไว้นะครับเก้ารอบนะครับ
ครับผม เก้ารอบนะครับผมก็ขอให้ทางด้านเจ้าภาพนะครับผมต่อจากนี้ไปก็ทำกิจการการงานอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองเจริญเจริญขึ้นไปนะครับผมก็ เงินทองไหลมาเทมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับค่ำวันนี้โอ้โหแขกมากมายมากสำหรับ เอฟ ซี ด้วยติดตามทางด้านนางรำมาก็ดีติดตามทางด้านกอไผ่มาก็ดีนะครับเดี๋ยวในช่วงนี้ปล่อยรอบหวานกันก่อนดีกว่านะอาจารย์หนู
ครับผม
ครับผมก็ปล่อยรอบหวานให้กับทีมงานพี่ๆน้องๆนะฮะที่ติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เอาใจพี่น้องชาวทางด้านไลฟ์สดกันบ้าง
จัดเลยครับ อ่าครับผมผู้ชมทางบ้าน
นะครับผมบางคนอาจจะไปทำงานที่อื่นนะครับเห็นบรรยากาศนะฮะได้
ก็ยังได้ดู ใช่ใช่
feel ใช่ไหม
อ่าได้ feel รำวงบ้านเรา
นึกถึงอ่านึกถึงบ้านเรานะครับผมก็มีมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแล้วอ่ะในช่วงนี้ไม่รอช้าอ่ะนะครับผมปล่อยรอบหวานกันก่อนนะครับผมให้กับพี่ๆน้องๆนะครับผมในรอบนี้เรียนเชิญครับ
ครับผม
ไปกันในผลงานเพลงแรกก็แล้วกันนะฮะ ผลงานเพลงของเพชรบุรีด้วยกันนะครับผม รำวงเพชรบุรีครับ